มึงอยู่ที่นี่แล้วมึงได้อะไร พ่อมึงเหรอมึงอยู่ประเทศไทยแล้วมึงบอกว่ามึงได้อะไร ทำไมมึงไม่คิดไอ้สัตว์มึงไม่คิดไอ้เหี้ย ไอ้ชิบหายมึงไม่คิดอะไรเลยจะตบแม่งไอ้เหี้ยมึงคิดแต่ว่า เมื่อมึงเกิดมาในแผ่นดินนี้มึงจะคืนอะไรให้แก่แผ่นดินมึงบ้างไอ้ชิบหายมึงคิดดูเศรษฐีคนรวยทั้งหมดคนที่เก่งทั้งหมดในประเทศถ้าแม่งคิดอย่างกูกูถามมึงว่าประเทศนี้มึงไม่ต้องง้อรัฐบาลมึงรู้ไหมคำถามแบบของมึงเนี่ยนะมึงรู้ไหมมันถูกใจกูมากเลยเพราะทุกคนเป็นอย่างนี้
ใช่
มึงทุกคนมึงบอกว่ามึงเกิดมาแล้วมึงได้อะไร มึงได้แล้วมึงยังไม่พออีกมึงบอกน้อยไปอีกด้วยซ้ำไป ไอสัตว์ทำไมมึงไม่คิดแบบกูบ้างล่ะว่าเมื่อมึงเก่งในแผ่นดินนี้มึงเป็นคนของแผ่นดินนี้เมื่อมึงเก่งแล้วมึงรวยมึงหาเงินได้มากมายทำไมมึงไม่คิดคืนให้แก่บ้านเมืองวะ ไอสัตว์ทำไมมึงจะเอาเงินหาพ่อมึงทำไมเยอะแยะมึงเอาไปทำพ่อมึงเหรอมึงไว้ธนาคารแล้วสุดท้ายก็ให้ลูกมึงให้หลานมึงเผาผลาญกันไปอย่างนั้นเหรอทำไมมึงไม่คิด ฮะว่ามึงแม่งทุกวันมึงก็มีกินมีใช้อยู่สบายมึงจะกินหรูก็ได้มึงจะอะไรก็ได้แต่ว่า ทั้งหมดมึงทำให้แก่บ้านเมืองได้ไหมมึงรู้ไหมกูต้องการเป็นตัวอย่างมึงจำไว้เลยว่าสิ่งหนึ่งที่กูคิดว่าประเทศของกูเนี่ย มีคนคิดแบบกูน้อยชิบหายเท่าที่กูเห็นกูอยากเป็นตัวอย่างของคน ดีที่แม่ง เกิดมาแล้วรู้ว่าตัวเองเก่งแล้วคิดไว้เลยว่ากูจะคืนทุกอย่างให้แก่แผ่นดินของกูกูเกิดมาเพื่อสร้างสรรค์ให้แก่แผ่นดินของกูกูเกิดมาเพื่อประเทศของกู เพื่อพระเจ้าอยู่หัวที่กูรักด้วย มึงเข้าใจไหมเพื่อบ้านเพื่อเมืองของกูเพื่อบ้านเกิดเมืองนอนของกูนั่น